สวัสดีค่ะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ประจำปีพุทธศักราช 2569 พื้นที่ชุ่มน้ำและภูมิปัญญาดั้งเดิมการเฉลิมฉลองมรดกทางวัฒนธรรมณศาลาอเนกประสงค์ ริมหนองทุ่งทองบ้านทุ่งจูดหมู่ที่ 5 ตำบลเขาตอก อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งวันนี้ได้มีหน่วยงานราชการเอกชน องค์กรพัฒนาเอกชนสถานศึกษา เด็กนักเรียนชุมชนและประชาชนทั่วไปประมาณ 300 กว่าคน เข้าร่วมโครงการในวันนี้ ส่วนองค์กรที่เข้าร่วมจัดในครั้งนี้ก็จะเป็นสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 10 กรมทรัพยากรน้ำสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานี เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทุ่งทองอำเภอเคียนซา โรงเรียนรอบพื้นที่ชุ่มน้ำจำนวน 4 โรงเรียนมูลนิธิ WWF ชุมชนบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำหนองทุ่งทองตำบลเขาตอกอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน 6 หมู่บ้านและที่ขาดไม่ได้ในวันนี้ผู้สนับสนุนโครงการก็จะเป็นบริษัทเนสเล่ไทยจำกัด โดยนายชัยเนตรเอี่ยมธนวรกุล พร้อมไปด้วยเกษตรอำเภอเคียนซาปลัดอำเภอเคียนซาสถานีตำรวจสภ.เคียนซาโดยพันตำรวจโทปรีชาสมนุ่นสวปสภ.เคียนซาผู้ใหญ่จำนงนุ่นทองผู้ใหญ่บ้าน และก็หน่วยงานทุกฝ่ายที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ เมื่อเข้าสู่พิธีการก็ได้มีการเปิดโครงการก็ได้มีนายธนนท์หวานนุ่นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลเขาตอกกล่าวต้อนรับ ผู้เข้าร่วมโครงการในวันนี้และได้เรียนเชิญนายชัยเนตรเอี่ยมธนวรกุลกล่าวพูดคุยเกี่ยวกับการสนับสนุนโครงการพร้อมเชิญให้นายวิเชียรทองบัวผอ.ส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ 1 จังหวัดสุราษฎร์ธานีพบปะพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลในเขตพื้นที่ริมหนองทุ่งทอง และชี้แจงรายละเอียดพร้อมไปด้วยนายยันยงศรีเจริญทรัพยากรก็ได้กล่าวนำเปิดรายงานเรียนเชิญให้ท่านนายพานุมาตรมากบุญในอำเภอเคียนซาค่ะเปิดโครงการในวันนี้ และก็มีการมอบของที่ระลึกให้กับนายอำเภอพร้อมถ่ายรูปร่วมกันและหลังจากนั้นก็ได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอไปเยี่ยมบูธจัดนิทรรศการของที่ชุ่มน้ำริมหนองทุ่งทองพร้อมถ่ายรูปในเต็นท์จำลองหลังจากนั้นก็ได้ไปชมนิทรรศการการจัดการแข่งขันตำส้มตำและก็ท่านนายอำเภอเองก็ได้มีการตำส้มตำร่วมกับชุมชนด้วยแล้วก็การมีส่วนร่วมในการชิมส้มตำรสชาติของส้มตำนะคะแล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกันหลังจากนั้นท่านนายอำเภอก็ได้รับชมการแข่งขันการพายเรือและก็การแข่งขันมวยทะเลและก็มีการแข่งขันวาดรูปของเด็กนักเรียนต่างๆใน4โรงเรียนด้วยนะคะและก็จะไปชมไปสัมภาษณ์สดท่านนายอำเภอนะคะของอำเภอเคียนซาก็คือนายพานุมาตรมากบุญนะคะเชิญค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านพานุมาตรมากบุญนะคะเป็นนายอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีสวัสดีค่ะท่านรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมในวันนี้ของชุมชนค่ะ
ครับก็ยินดีนะครับที่ ภาคเอกชน หลายๆหน่วยงานนะครับแล้วก็ องค์กร ระหว่างประเทศนะครับที่ เราเป็นภาคีเครือข่ายนะครับมาจัดงานในวันนี้เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับจะเห็นได้ว่ามีเยาวชนมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับก็เป็นการ สร้าง จิตสำนึกในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชน คนรุ่นใหม่ต่อไปนะครับที่จะช่วยรักษา สภาพแวดล้อมในพื้นที่ของหมู่บ้านของตำบลต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อชัยเนตรเอี่ยมธนวรกุลนะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการโรงงานบริษัทเปอร์เรวิเทลนะครับหรือบริษัทเนสเล่โรงงานสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางฝั่งของ WWF เช่นกันนะครับที่เป็นพันธมิตรของเรามายาวนานนะแล้วก็ในแง่ของพันธกิจของบริษัทเนสเล่นะครับเราให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของความยั่งยืนของแหล่งน้ำโดยเฉพาะโรงงานที่สุราษฎร์ธานีซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนของเราจังหวัดสุราษฎร์นะครับเราเป็นโรงงานที่ผลิตน้ำดื่มเพราะฉะนั้นพันธกิจของเราก็คือเรื่องของความยั่งยืนซึ่งเราจะไม่ได้มองแค่ภาคของธุรกิจเท่านั้นนะครับความยั่งยืนนั้นหมายถึงว่าเราจะดำเนินธุรกิจอย่างไรควบคู่ไปกับชุมชนนะครับลูกหลานของเราและก็สิ่งแวดล้อมของเราที่มีอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเนสเล่ก็ได้จับมือกับองค์กร WWF มายาวนานนะครับมีส่วนร่วมในการสนับสนุนในเรื่องของ budget หรืองบประมาณต่างๆที่จะช่วยดูแลบำรุงรักษาแล้วก็ฟื้นฟูระบบนิเวศที่หนองทุ่งทองที่นี่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์นกอนุรักษ์พันธุ์ปลาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ ธุรกิจของเราก็สำคัญแต่ในเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าคือความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจโดยการที่จะให้ประชาชนที่นี่นะครับได้เข้าถึงแหล่งน้ำเนสเล่มีการใช้น้ำในการผลิตเท่าไหร่เราก็ต้องคืนน้ำเข้าสู่ชุมชนเท่านั้นเพื่อให้ ประชาชนหรือชุมชนที่นี่ก็ได้มีการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นกันครับ
ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับทรัพยากรน้ำจืดนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อยันยงศรีเจริญครับ หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำจืดองค์กร WWF ประเทศไทย ที่ผ่านมาในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความกรุณาจากบริษัท เนสเล่ไทยจำกัดนะครับได้มีการสนับสนุนงบประมาณให้กับทางองค์กร WWF เนี่ยมาทำงานในพื้นที่ชุ่มน้ำหนองทุ่งทองแห่งนี้นะครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้จัดการก็ได้ ยืนอยู่ข้างๆนะครับ ต้องขอขอบคุณไปแทนไปยังบริษัทเนสเล่ที่กรุงเทพนะครับว่า โครงการที่เราได้ดำเนินการที่นี่เนี่ยรวมระยะเวลาและ 4 ปีเศษแล้ว อยากจะเรียนว่าเป้าหมายในเรื่องของการเรียนรู้ การปลูกสร้างจิตสำนึก ในเรื่องของการปกป้อง ในเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ย มีประโยชน์กับพี่น้องชุมชนมาก จะสังเกตเห็นว่าวันนี้เนี่ย เป็นการจัดงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์แต่เนื่องจากว่าเราติดภารกิจการทำงานที่นี่เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราได้ดำเนินการวันนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือจาก 6 ชุมชนรอบพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้ รวมทั้ง 4 โรงเรียนนะครับ กิจกรรมที่เราได้ หารือกันแล้วก็ดำเนินกิจกรรมในวันนี้ อันที่หนึ่งก็คือว่าการมีส่วนร่วมของเด็กนักเรียนมาวาดภาพในหัวข้ออยากเห็นหนองทุ่งทองในอนาคตเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นเป้าหมายอันที่หนึ่งคือในเรื่องของการให้เกิดการเรียนรู้และก็จิตสำนึก อันที่สองเนี่ยกิจกรรมของชุมชนที่เราได้ create ได้ออกแบบในวันนี้ก็คือว่าในเรื่องของการเชื่อมโยงแหล่งน้ำแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งอาหารแหล่งรายได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นำวัตถุดิบเอาผักเอาอะไรต่างๆ มาปรุงอาหารแข่งกันในทั้ง 6 หมู่บ้าน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราได้ออกแบบวันนี้ซึ่งเป็นครั้งแรก สุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณทางบริษัทเนสเล่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็ได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณ อยากจะเรียน ฝากเรียนแทนทางพี่น้องชุมชน แล้วก็ลูกหลานของเราว่าต้องขอขอบคุณมากเลยโครงการนี้มีประโยชน์กับชุมชน แล้วก็มันจะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมบริหารจัดการ แล้วก็ใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำหนองทุ่งทองอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตขอบคุณมากครับ
ครับผมนายสุริยันจันแดงนะครับนักวิชาการสิ่งแวดล้อมนะครับประจำเขตห้ามล่าสบานหนองทุ่งทองครับผม
วันนี้มาร่วมกิจกรรมจะนำเสนอเกี่ยวกับบูธต่างๆให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วครับในส่วนของเขตน้ำราชบาลหนองทองของเรานะครับยังมีที่ว่ามีพื้นที่ทั้งหมด 30,000 กว่าไร่นะครับแล้วก็ดูแลพื้นที่3อำเภออำเภอบ้านนาสาร อำเภอบ้านนาเดิมและก็อำเภอเคียนซานะครับเราก็มีทรัพยากรธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าไม้ของสัตว์ป่านะครับแล้วก็โดยเฉพาะพันธุ์พืชนะครับที่ว่าเรามีพันธุ์พืชที่สำคัญสำหรับ เขตน้ำราชบาลหนองทองของเรานี่คือ13ชนิดที่ว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ1คือธาราทุม2มะเกลืออารันนะครับแล้วก็3คือตังกระเพาะนะฮะสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าเรามีไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราด้วยนะครับมีอยู่ประมาณ200กว่าต้นนะครับอยู่ในท้องที่ตำบลเขาดอกของเรานี่แหละนะครับห่างจากที่ทำการประมาณ2กิโลครับผมแล้วก็ยังมีทรัพยากรเรื่องของสัตว์ป่านะครับสัตว์ป่าเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของนกน้ำนะครับนกน้ำแล้วก็มีในเรื่องของปลากดพวกนี้นะครับแล้วก็ยังมี สัตว์ใหญ่ก็มีก็คือมีลิงแสมหรือว่าลิงเสนแถวชาวบ้านเขาเรียกแถวนี้นะครับนะแล้วก็ยังมีงูต่างๆอาศัยอยู่มากมายนะครับแต่ในเรื่องของทรัพยากรป่าไม้นะครับพื้นที่ของเขตราชบาลหนองทองของเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่ป่าชุ่มน้ำนะครับป่าชุ่มน้ำที่ว่าสำคัญต่อในระบบนิเวศของสัตว์ป่าสัตว์น้ำนะครับแล้วก็มีพืชพันธุ์ธรรมชาติมากมายนะครับแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับเพื่อที่จะ ให้ผู้คนในท้องที่และก็บริเวณใกล้เคียงเนี่ยเข้ามาใช้บริการในเขตน้ำราชบาลของเรานะครับครับในส่วนของเขตน้ำราชบาลหนองทองของเรานะครับ เราก็เปิดบริการให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18.30 น.นะครับแล้วก็ยังมีบ่อน้ำร้อนหลายบ่อแล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญคือเรามี product อย่างหนึ่งคือที่ว่าเราสามารถเอาไข่มาแช่คือว่าไข่ออนเซ็นนะครับก็ใช้เวลาในการแช่เนี่ยประมาณมีทั้ง6ชั่วโมง9ชั่วโมงแล้วก็12ชั่วโมงคุณค่าเราจะ ไปทดสอบว่ามีธาตุอะไรบ้างเราจะส่งไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สุราษฎร์ธานีของเราแล้วก็เห็นว่ามีคุณภาพมากนะครับ
ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับนายวิเชียรทองบัวนะคะผอ.ส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ 1 จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 10 นะคะวันนี้เราก็อยู่กับท่านแล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับรายละเอียดวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวิเชียรทองบัวครับผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ 1สุราษฎร์ธานีสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 10 กรมทรัพยากรน้ำครับ
ในเขตพื้นที่ของหนองทุ่งทองตรงนี้เป็นเขตรับผิดชอบของท่านใช่ไหมคะ
ครับ สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 10 โดยส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ 1สุราษฎร์ธานีก็ดูแลพื้นที่ชุ่มน้ำสุราษฎร์ธานีเรามีพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งหมด7แห่งด้วยกัน หนองทุ่งทองเป็นหนึ่งใน7แห่งของสุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีเรามีแรมไซต์หนึ่งแห่งคือที่บูเกาะอ่างทองครับ พื้นที่ชุ่มน้ำหนองทุ่งทองมีความหลากหลายทางชีวภาพ มาก ก็อยากฝากชุมชนฝากผู้นำในพื้นที่เราใช้ประโยชน์ได้แต่ต้องใช้ประโยชน์ อย่าง ควบคู่กับการอนุรักษ์ เพราะพื้นที่ชุ่มน้ำเรามีความหลากหลายอยู่แล้วถ้าเราใช้ประโยชน์โดยที่ไม่คำนึงถึงการอนุรักษ์มันก็จะทำลายไปโดยที่เรา รู้เท่าไม่ถึงการแล้วท้ายก็จะทำให้พื้นที่ชุ่มน้ำ เสื่อมโทรมและก็ เป็นที่น่าเสียดายถ้าหากว่าวันนั้นมาถึงแล้วเราจะกลับมาฟื้นฟูยากครับก็ฝากว่าช่วยกันดูแลตรงนี้ให้ควบคู่ไปกับชุมชนตลอดไปครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออุราของมากค่ะ
วันนี้เป็นทีมงานส้มตำมาจากที่ไหนคะ
มาจากหมู่3เขาตอก
วันนี้รู้สึกว่าส้มตำหมดเลยอร่อยมากใช่ไหมคะ
จ้า
ส่วนผสมนี้จะเป็นของสดไหมคะที่เรานำมา
ของสดหมดเลยสะอาด
มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนวันนี้สมาชิกมากี่คน
3 คน
ค่ะวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ของอำเภอเคียนซาค่ะ
ดีใจค่ะ
ถ้ามีกิจกรรมอื่นอีกจะมาร่วมไหมคะต่อไป
มา ของชอบ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวสุติมาไม้เลื้อยค่ะ
ค่ะเป็นส้มตำมาจากทีมงานหมู่ที่เท่าไหร่คะ
หมู่ 5ค่ะ
วันนี้มากี่คนคะ
มา3คนค่ะ
เป็นส้มตำอะไรคะวันนี้
มีตำไหลบัวปูปลาร้าแล้วก็ตำไทยใส่ปูปลาร้าค่ะแล้วก็มีลาบปลาช่อน
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแตนค่ะ
วันนี้เป็นส้มตำหมู่ที่เท่าไหร่คะ
หมู่ของป่าไม้ค่ะ
ค่ะเป็นส้มตำอะไรบ้างคะวันนี้
ไหลบัวปูปลาร้ากุ้งสดค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกว่ามีการแข่งขันรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ตื่นเต้นเลยแต่ว่ารสชาติส้มตำนี้รู้สึกว่าอร่อยมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะเป็นส้มตำหมู่ที่เท่าไหร่คะวันนี้มาแข่งขัน
หมู่ที่หนึ่งค่ะ หมู่ที่หนึ่ง มีตำไหลบัว มีตำตัวก้อแล้วก็มีลาบปลาดุก
ลุงสมหนึ่งรอบอย่างไรกับการแข่งขันตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นก็ดีใจที่มาได้ร่วมทำกิจกรรม ที่ในเมือง ไม่ได้เดียว
แต่ว่าได้ใจใช่ไหม
ใช่ได้ใจได้ใจ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้กิจกรรมวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกประจำปีพุทธศักราช 2569 พื้นที่ชุ่มน้ำและภูมิปัญญาดั้งเดิมการเฉลิมฉลองมรดกทางวัฒนธรรมณศาลาอเนกประสงค์ริมหนองทุ่งทองบ้านทุ่งจูดหมู่ที่ 5 ตำบลเขาตอกอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวทาง YouTube บก.พรชัยสังดวงยางชาแนลดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน